วันนี้นะครับเราก็จะมากับคอนเทนต์ของตัวละครใหม่อีกแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับพี่ก็ไปทำการฟาร์ม event pass มาแป๊บเดียวนะครับ จริงๆก็ไม่นานนะ แป๊บเดียวก็ tier 40แล้วนะ ถือว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างเร็วมาก ตัวละครที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ได้จากการทำ tier event pass นี้นะครับ ก็จะเป็น Clock Spider นะครับ แล้วก็จะเป็น Guardian Clockman นะครับของ tier 40 ก็ในคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาพูดถึงแต่ละเลเวลที่status เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีไซน์ตัวละครที่เปลี่ยนไปนะครับ เท่าที่ดูนะครับ รู้สึกว่า 2 ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เรียกว่าโกงมาก ๆ เลยนะ โดยเฉพาะ Guardian Clockman เนี่ยอาจจะมาแทนแอตโตได้ในการลง End Raid นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับ เดี๋ยวขอทำการเปิดกล่อง Time Quest หน่อยละกัน เห็นหลาย ๆ คนนะครับบอกว่ากล่องนี้เป็นกล่องที่ rate การออกยากที่สุดเลย ใครมีตัวละครระดับ Ultimate ก็สามารถทักส่วนตัวมาขายพี่ได้นะ ตอนนี้พี่ก็รับซื้อเป็นเงินสดอยู่ อ่ะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 20 กล่องนะครับ ก็หวังว่าจะได้ Mythic หรือ Godly สักตัวหนึ่งแต่ก็ไม่แน่นะฮะ ไม่แน่น่าจะไม่ได้นะครับ เห็นบอกกันว่าโอกาสออกมันโคตรน้อยอะอ่ะ มา 10 กล่องแรกนะ โอเค เข้มๆเลย ไม่มี legend สักตัวเลยนะประเด็น มา ขอลองเปลี่ยนสายมูดิ มาเปิดบนหัวตัวนี้นะครับ อีก 10 กล่องเลย เค็มๆเหมือนเดิมนะ แต่รอบนี้มี legend 2ตัวนะครับ Alarm Clockman เอาเป็นว่าก่อนไปเริ่มคลิปนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ และขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับ หาซื้อตัวละครกันอยู่เหรอจ๊ะ วันนี้พี่ขอขายของหน่อยละกัน ร้านค้า Bew PaKorn ของเรานะครับ วันนี้มีระบบใหม่เข้ามา สั่งซื้อสินค้าปลอดภัยรวดเร็วหายห่วงด้วยการส่งจดหมาย สินค้ามีให้เลือกซื้อมากมาย วิธีการซื้อก็ง่ายแสนง่าย อยากได้ตัวไหนก็กรอกแค่ username นะครับ ก็สามารถรับตัวละครได้ผ่านตู้จดหมายเลย และนอกจากนี้นะครับ สินค้าใหม่จากทางร้านเรา ตัวละครจาก map Skibidi Tower Defense ตัวโหด ตัวตึง ตัวหายากมีให้เลือกซื้อมากมาย ตัวไหนบนเว็บไม่มีและอยากได้ก็สอบถามได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงตัวละครที่อยากซื้อให้นึกถึงร้านค้า Bew PaKorn เท่านั้น Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูก คุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น มาในส่วนของตัวละครนะครับที่ใช้ก็จะเป็น 5 ตัวละครนี้นะครับผมสำหรับ Green Laser Cameraman เนี่ยก็เอามาแค่ช่วงต้นเกมก็พอนะครับเพราะว่าน้องช่วยในการแบกต้นเกมได้ดีเลยนะครับผม wave ที่ 4 ก็วางซันต้าครบ 3 ตัวละครนะครับในส่วนของ Green Laser Cameraman เนี่ยต้องพูดเลยนะว่าปัจจุบันก็ยังเป็นตัวละครหนึ่งที่ใช้แบกต้นเกมได้ดีอยู่ แต่ก็จริงๆ ถ้าสมมติพูดถึงตัวละครที่ราคาใช้เงินน้อยอ่ะก็คิวปิดอีกตัวหนึ่งก็ได้เหมือนกัน มาถึงตัวหลักของเรานะครับ Clock Spider เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวละครมันจมไปในดินอย่างนั้นนะตัวละครนี้นะครับ Clock Spider เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเรียกว่าอาจจะเป็น Legendary ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็เป็นได้นะครับ ด้วยความที่น้องเนี่ยสามารถโจมตีเป็น AOE แบบ Moving TV Man นะครับ ในขณะที่น้องเองไม่โดนสถานะแล้วก็ damage สูงด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับน้องสามารถเดินได้นะฮะก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกว่าเป็น Legendary ที่โกงมากๆนะครับผมอาจจะถูกเรียกว่าเป็นตัวละคร Legend ที่ดีที่สุดสำหรับการลง Nightmare ในตอนนี้ก็เป็นไปได้นะครับในเลเวล1 damage 2,000 ระยะ 30 cooldown 1นะครับระยะในการเดิน 45 แล้วก็ความเร็วในการเดิน 10 แต่ถ้าลง End Raid นะครับยังไง Mewing ก็สำคัญกว่าอย่าลืมว่า Mewing มัน stun ได้นะครับตัวเนี้ยมัน stun ไม่ได้แต่มันทำ damage ได้ดีกว่านะครับแล้วก็ไม่โดนสถานะด้วยประมาณนี้ ส่วนตัวพี่นะถ้าใช้ลง Nightmare ตัวนี้ดีกว่าแต่ถ้าใช้ลง End Raid Mewing TV Man ดีกว่าครับผมอ่ะกดขึ้นเลเวล2เลเวล2เนี่ย damage เพิ่มเป็น 6,500 นะครับระยะ 40 cooldown 1วิแล้วก็ระยะในการเดิน 55 ความเร็วในการเดิน 12 นะครับ ในส่วนของดีไซน์ตัวละครจะไม่พูดตอนนี้ละกัน เพราะว่าดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันดูค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยเดินไม่หยุดเลย ก็เดี๋ยวไปทำแยกตอนท้ายคลิปละกันเนาะ ใช้เงิน 4,000 ในการขึ้นเลเวล 3 อ่ะ กดอัพเลยละกัน ในเลเวล 3 นะครับ damage เป็น 10,000 ระยะ 45 cooldown 0.75 ระยะในการเดิน 60 ความเร็วเดิน 15 เอาจริงโคตรแรงเลย <laughs> ไม่รู้นะ รู้สึกว่าทุกวันเนี่ยตัวละคร Legend เนี่ยมันค่อนข้างจะโกงเกินไปมากๆเลย แล้วก็ทุกวันเนี่ยมี Nightmare ทำไมวะ ในเมื่อ Nightmare มันผ่านง่ายชิบหายเลยเข้าใจ feel ป่ะแบบวางตัวนี้ตัวเดียวก็ผ่าน Nightmare ได้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้บ่นมากไม่ได้นะ เดี๋ยวเป็นเหมือนตอน For DJ Speakerman บ่นปุ๊บโดน nerf ปั๊บ nerf ยับยับ <laughs> เลเวล 4 เลเวลสุดท้ายนะครับ damage 12,000 ระยะ 55 cooldown 0.5 ระยะในการเดิน 65 นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเดินเนี่ย 15 อยากจะให้ดูตรงนี้นะครับ ดูระยะในการเดินแล้วก็วงในการโจมตี ดูมันโคตรกว้าง กว้างมาก เนี่ย ส่วนตัวในมุมมองความคิดพี่นะ ถ้าใช้ผ่านด่านทั่วไปอ่ะ มันคือ Legendary ที่โกงสุดในตอนนี้เลยนะ DPS ต่อวิ 24,000 ตีรอบตัว 360 องศา ไม่โดนสถานะ เดินได้ด้วยคิดว่าถ้าใช้ในการผ่านด่านอะด่านทั่วไปอะไรเงี้ย ถือว่าโกงที่สุดแล้ว น่าจะโกงสุดจริงๆ ในส่วนของการลง End Raid เนี่ยไม่น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าน้องมี damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะแค่ 24,000 ถึงจะตีรอบตัวนะครับ ไม่โดนสถานะ แต่ก็ไม่สามารถทำสถานะเหมือน Mewing ที่เป็น stun ได้นะครับ ก็คิดว่าใช้ในการลงด่านได้แต่ลง End Raid ไม่คุ้มนะครับสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้เนาะตัวต่อไป Guardian Clockman นะครับ ตัวละครนี้นะครับ รูปแบบการโจมตีเป็นแบบ Piercing ก็คือโจมตีทะลุเนาะเลเวล1 damage 7,500 ระยะ 40 cooldown 3 slow 60% สำหรับน้อง Guardian Clockman เนี่ยอาจจะมาแทน Astro Upgrade Titan Cameraman ในการลง End Raid ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถ slow ได้ตั้งแต่เลเวล1นะครับ ตีแรงตีไกลอีกด้วยเลเวล2นะครับ damage 20,000 ระยะ 45 cooldown 2วิ slow 60%เท่าเดิมนะครับ ส่วนตัวพี่นะรู้สึกว่าปัญหาตัวเนี้ยหลักๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องของ cooldown เนาะเลเวล1 cooldown 3วิเลเวล2 2วิเนี่ยมันค่อนข้างนานมากเลยเลเวล3นะครับ damage 36,000 ระยะ 50 cooldown 1.5 นะครับ slow 60%เท่าเดิม และเลเวลสุดท้ายนะครับ เลเวล4 damage 45,000 ระยะ 60 cooldown 1วินะครับ คือ damage แม่งเยอะมากเว้ย แล้วก็ระยะแม่งโคตรไกลอ่ะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวขอไปเจาะรายละเอียดแต่ละตัวละครนะครับว่าดีไซน์เป็นยังไงเนาะสำหรับ Clock Spider นะครับเลเวล1เนี่ยก็น้องดูน่ารักดีนะ <laughs> จริงๆรู้สึกแอบชอบดีไซน์น้องเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวตรงขามีหำหนึ่งกระบอก ก็เลเวล1เนี่ย damage 2,000 ระยะ 30 cooldown 1 ระยะในการเดิน 45 ความเร็วในการเดิน 2 พอเลเวล2นะครับ ส่วนหัวเนี่ยดีไซน์ตัวละครจะเปลี่ยนไปก็คือ มีกลมๆมาเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันอยู่กับนาฬิกา พี่จำชื่อไม่ได้ละโผล่มาบนหัวนะ ก็ดูน่ารักดี damage 6,500 ระยะ 40 cooldown 1 ระยะในการเดิน 55 ความเร็วในการเดิน 12 ต่อไปเลเวล3อู้ห่ำน้องโผล่มาเป็น 2 อันนะฮะ ตรงนี้อันเบลเลอร์เลย โอ้โห เอาจริงเนี่ยถ้าไม่มานั่งแยกดูอย่างนี้คือดูไม่ออกนะว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแม่งเดินชนอย่างเดียวเลยเลเวล3 damage 10,000 ระยะ 45 cooldown 0.75 ระยะในการเดิน 60 เดินเร็ว 15 เลเวล4ดีไซน์ตัวละครน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว เท่าที่ดูนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะหรือว่าถ้าสมมติมันเปลี่ยนแปลงก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าพี่ตรงเนี้ยมันเพิ่มมาส่วนหนึ่ง damage 12,000ระยะ 55 cooldown 0.5 ระยะในการเดิน 65 ความเร็ว 15 นะครับเอาเป็นว่าเป็นตัวละคร legend ในการผ่านด่านที่โคตรดีที่สุดแล้วกันอ่ะต่อไปมาดูดีไซน์ของ Guardian Clockman นะครับ เอาจริงเนี่ยเลเวล1แม่งก็เท่นะ พี่โคตรชอบเลยเว้ย damage 7,500 ระยะ 40 cooldown 3 slow 60% เลเวล2เนี่ยดีไซน์คือเขาจะมีนาฬิกาโผล่มาที่ไหล่ทางขวานะครับ damage 20,000 ระยะ 45 cooldown 2 slow 60%เช่นเดิมนะครับ แม่งเท่จริงนะเว้ย ชอบชอบ ต่อไปก็เลเวล3นะครับ ในส่วนของดีไซน์ตัวละครนะครับ ก็มีนาฬิกาทรายโผล่มาที่ไหล่ซ้ายนะครับ damage เป็น 36,000 ระยะ 50 cooldown 1.5 นะครับ แล้วก็ slow 60%และต่อไปนะครับเลเวล4เลเวลสุดท้ายดีไซน์ตัวละครเนี่ยน้องเพิ่มในส่วนของ jetpack ขึ้นมานะครับแล้วก็ถือค้อนสีทองนะครับโคตรเท่ damage 45,000ระยะ 60 cooldown 1 slow 60%เชี่ยแม่งเท่จริงว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าพี่รู้สึกพี่ชอบดีไซน์ตัวเนี้ยมันดูเท่มากๆเลยเว้ยแต่ที่แน่ๆตัว ultimate เนี่ยมัน อยากได้ว่ะ พี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบตัวละครที่ถือดาบเว้ยรู้สึกว่า ultimate ตัวล่าสุดเนี่ยมันจะถือดาบด้วยนะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับการดีไซน์ตัวละครนะครับทั้ง 2 ตัวก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมนี่ wave 50 แล้วก็คิดสภาพใช้แค่ 2 ตัวละครเนี่ยเกือบผ่านด่านกิจกรรมแล้วอะเออลืมบอกตัว Guardian Clockman นะครับติด stun ง่ายมาก รู้สึกว่ามันจะบล็อกไม่ได้เลยนะ เมื่อเทียบกับแอตโตที่มันสามารถบล็อกได้ 2 ทีนะครับอ่ะวางตัวละครเพิ่มก่อน จริงๆเนี่ยถ้าสมมติใครที่ผ่าน tier 20 tier 40 เนี่ยเอาตัวละครพวกนี้มาฟาร์มก็ฟาร์มง่ายอยู่นะ ดีไม่ดีนะ ความเร็วในการฟาร์มเนี่ยอาจจะเร็วกว่าตอนใช้ตัวละคร hyper อีกอ่ะมาดูซิจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะครับ เท่าที่ดูก็ 17 นาทีละ ประมาณ 17 นาที 20 วินิดๆเร็วนะ ขนาดแบบไม่ได้วางตัวละครครบแต่แรกอะมาวางตอนหลังอะเฮ้ยมันเร็วจริงนะ สรุปนะครับทั้ง 2 ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่โกงมาก และที่สำคัญคือพี่ลืมวาง DJ TV Man เว้ยเออเอาไปทำไมวะ เอาไปแล้วก็ไม่วางเลยนะ งงกับตัวเองชิบหายแทนที่จะวางก็ไม่ได้วางเฉยเลย ตอนแรกอาจจะไปลองนะครับว่า Clock Spider มันได้ buff เปล่า แต่ปกติตัวละครที่เดินได้เนี่ยมันจะไม่ได้ buff สักตัวเลยนะ ใช่ปะหรือว่าถ้าตัวนี้ได้ buff ก็ลองคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ อันนี้คือพี่ไม่รู้จริงๆเว้ยเพราะยังไม่ได้ลองด้วยอ่ะก่อนไปขอเปิดสักตัวละกัน ด้วยตัว Alarm Clockman ตัวนี้พี่ก็ยังไม่ลองนะ ตัวละครหลายตัวเลยที่มาเนี่ยยังไม่ได้ลองใช้เลย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย